ออ ยอสหรัฐอนุมัติอีลอน มัสก์เริ่มทดลองฝังชิปในคน ทำไมพระเจ้าว่า ตาหกร้อยหกสิบหกของสัตว์ร้ายมันร้ายหนักหนาถึงขั้นใครฝังก็จะตกนรกไปเลย การฝังชิปเป็นการหลอกของมารอีกครั้งเหมือนในอดีต มารคือเจ้าแห่งการโกงการค้า การประทับตาจึงเป็นเรื่องของการค้า แต่ความจริงคือตาหกร้อยหกสิบหกเชื่อมกับ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ในวิวรณ์บทที่สิบสาม มารหลอกมนุษย์อีกครั้งเหมือนหลอกเอวา อยากฉลาดเหมือนพระเจ้าไหม ทานผลไม้รู้ดีรู้ชั่วสิ ฝังชิปสิ เชื่อมต่อ เอ ไอ ดิ สมองเจ้าก็จะฉลาด ทานแล้ว ฝังแล้ว ยังรู้หมดทุกอย่าง ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องพึ่งพระเจ้าแล้ว ไม่ต้องพึ่งพระวิญญาณแล้ว คราวนี้ตายลงนรกถาวร ปรเนอรัลลิงก์ยังไม่ใช่ตาหกร้อยหกสิบหก แค่เป็นต้นแบบที่จะมีจีนร่วมมือกับชาติอาหรับ และเกาหลีผลิตในอนาคตหลังสงครามโลกครั้งที่สาม ในวิวรณ์สิบสาม อิสลามชนะทั่วโลก สี่สิบสอง เดือน